การทำแซกีจริงๆแล้วก็คือการไปเอาพลังของธรรมชาติน้ำไม้ไฟดินแล้วก็ทองมาปรับความสมดุลให้กับชีวิตของเราในขณะที่เรายังอยู่แซกีกับ่วงซุยต่างกันยังไงครับ่วงซุยเนี่ยมันมาจากออภาษาจีนลักษัพก่อนนะคะวงหรือว่าฟึงแปลว่าลม ลมใช่ค่ะซุยหรือว่าสุยคือมาจากคำว่าน,านา้ำเฟิงสุยในภาษาจีนกลางนะคะให้เรียกสองศัพท์ถ้าเราเรียกว่าห่วงจุ้ยก่อนคนจะนึกถึงอะไรที่มันเป็นด้านที่คนเป็นมากกว่าแต่พอพูดคำว่าห่วงซุย เขาก็จะนึกถึงสุสานซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นคำคำเดียวกัน <S 2> <S 2> เป็นคำเดียวกันค่ะ <S <S ทำแซกีมันคือส่วนผสมหนึ่งของพวงซุยเป็นขแขนงหนึง่งหวงซุยหรือพวงซุยเนี่ยภาพใหญ่มันแตกได้หลายอันทีนี้แซกีอ่ะมาจากรักษาภาษาจีนมันแปลตรงๆได้ว่าแปลว่าการเสริมดวง ผมเห็นตั้งแต่ที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยไล่ขึ้นมาเนี่ยเนินกว้างมากแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบสำหรับแซกีที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าพูดถึงแสกีจริงๆอาจารย์ที่เห็นนะคะคือถ้าเรี้ยงง่ายๆตรงนี้นะคะ่ะเรียกว่าแปลงฝั่งหรือห่วงซุยะคะ่ะอาจารย์ทีนี้จะเห็นว่าห่วงซุยเราอ่ะมีหลากหลายขนาดมากเลยะคะ่ะอาจารย์ไม่ว่าจะบางคนแบบอยู่เป็นสาวโสดสวยๆอะฝั่งคนเดียวได้ไหมได้คู่ภรรยาสา,สา,สามีแบบมีชีวิตอยู่กันมานานแล้วขอฝั่งคนละหลุมได้ไหมฝั่งเดียวได้ค่ะ,คะเรามีแบบเดียวหรือว่าบางคนแบบเอ้ยอยากจะอยู่เป็นคู่ต่อไปแล้วก็มีแบบคู่นะคะอาจารย์ถ้าเกิดมากไปกว่านี้นะคะอย่างเช่นแบบครอบครัวค่ะอาจารย์บางคนอยากจะวางแผนเป็นพ่อแม่ลูกรวมคุณปู่ าด,ด้วยเหมือนกันค่ะเราก็จะมี2ขนาดให้เลือกขนาดแรกนะคะสําหรับเป็นขนาดแบบครอบครัวก่อนถ้าขนาดที่ดีกว่านี้อีกลักชวรี่ไปเลยอะคะ่ะเป็นแบบเรียกว่าตระกูลยิ่งใหญ่เลยอยู่กันเป็นแบบหลาย10คนเลยค่ะอยากจะใส่ความเป็นแบบแบลบ็กเาวของบ้านเข้าไปว่าเอะบ้านเราอาจจะเป็นนักร้องมาก่อนคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรเงี้ยให้มีดนตรีขึ้นในบ้านเราก็ได้สามารถมาวางแผนกันได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเรามีหลายขนาดมากมายคะ่ะอาจารย์เรียกว่ามีแบบเดียวแบบคู่ แบบครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่บแบบ<ว>ทั้งตระกูลทั้งตระกูลแค่คะ่ะมีมาออกแบบกับ,รบเราได้<ล>ค่ะใช่คะ่ะอาจารย์ทําไมต้องเลือกซื้อนาวาน่เงียค่ะถ้าอาจารย์สังเกตตั้งแต่เรามาเดินโครงการคะ่ะอาจารย์อาจารย์จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงก่อนคะ่ะโอ้โหปอดโปรง่งได้รับพลังเต็มๆเ,เลยชอบที่สุดเลยคือพลังของพระอาทิตย์แล้วก็ที่สําคัญร่มรื่นเรื่องของต้นไม้ค่ะ ดีอีกเรื่องหนึ่งคือทิวเขาที่โอบล้อมเวลาเราขึ้นไปบนเนินเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยค่ะอาจารย์คะสิ่งแรกที่สําคัญก่อนจะต้องถูกหลักฮวงจุย้ยที่ดินบริจาคเลือกไม่ได้แต่นวาน้าเนี่ยเราเราบอกชัดเจนว่าเราเป็นรูปแบบเอกชนเพราะฉะนั้นที่ดินของเราเนี่ยคะ่ะเราต้องเลือกสรรตามหาใช้เวลาประมาณเกือบ3ปีในการเลือกที่ดินแปลงนี้นะการันตีแน่นอนว่าฮวงจุ้ยเราดีแน่นอนสิ่งที่สําคัญไปมากกว่านั้นเราไม่ได้มองแค่ว่า พวงจุยดีอย่างเดียวเรามองว่าลูกหลานที่มาไหว้ในอนาคตจะต้องได้รับบริการจะต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเช่นเดียวกันเราก็เลยเอาเรื่องเกี่ยวกับหลักการจัดแลนด์สเคปปิ้งหรือว่าการจัดสวนให้มันสวยงามอย่างนี้ค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกจะต้องครบคัน กี้เราไปชมแล้ว1บริการคือในส่วนของพวงซุยหรือสุสานทีเนี้ยเรามาอยู่ในโซนที่2คือเป็นเทพเต่ามังกรก็คือการทำแซกีเสริมดวงถ้าพูดถึงการเสริมดวงสิ่งหลักๆที่คนเราอยากได้แน่นอนพลังอํานาจบารมีและอายุยืนยาวเรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นเทพเต่ามังกรอาจารย์จะสังเกตเห็นว่าหัวท่านเป็นมังกรตัวแล้ก็เป็นเต่าซึ่งสัญลักษณ์ของมังกรคืออะไรคะอาจารย์ อำนาจบาลมีใช่ค่ะตรงมากเต่าคืออะไรคะอาจันเต่าก็อายุยืนสุขภาพดีพดใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่แทนการทําความหมายของการทํแเซกีได้ดีมากเราก็เลยหยิบยืมเอาสัญ,ญลักษณ์ของท่านนะคะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปของบริการตัวที่2ที่นวานะออกมาคือการทํแเซกีผ่านเทพเต่ามังกรนะคะในโซนนี้ค่ะจ๊ะ ที่ที่เรายืนอยู่นี้เรียกว่าอะไรครับอ่าอันนี้อาคารเก็บอัฐิค่ะอาจารย์ครับค่ะก็จะสามารถเก็บเป็นในรูปแบบของอัฐิได้ค่ะถ้าเกิดใครที่อาจจะไม่ได้มีธรรมเนียมสําหรับการฝังไปเป็นแปลงฝังหรือห่วงซุยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าค่ะเพราะว่าคนไทยเราก็เผาเราก็เก็บในช่องเก็บอัฐิเยอะอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาในนี้จะเห็นว่าหนึ่งนะคะหนึ่งกิมมิคข,ของอาคารนี้โดยเฉพาะข้างหน้าจะเห็นเลยว่าเป็นรูป ของพระโพธิสัสตว์กวนอิมค่ะต้องเปิดถึงจะเห็นรูปเป็นรูปที่คนเสียอ,อยู่ด้านในค่ะอาจารย์<อ>เราอยากให้ผู้วายชนของเราเหมือนได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของท่านเพราะท่านเป็นเรียกว่าสัญลักษณ์ของความเมตตาปานีอะค่ะให้ท่านได้ดูแลบรรพบุรุษของเราอันนี้หนึ่งกับสองเราจะมีการเปิดบทสวดต,ตลอดเวลาค่ะอาจารย์หรือแม้กระทั่งว่าการออกแบบในนี้อาจารย์จะเห็นเลยว่าใช้สีทองแล้วก็สีแดงเป็นหลักคือมันเป็นสีของพลังอํานาจสีของบารมีสีของความร่ํารวยค่ะอาจารย์สีของความเป็นมงคล บ้านทุกหลังลงท้ายด้วยเลขแปดแปลงฝั่งก็เหมือนกันหรือว่าเต่ามืองกรที่เราดูไปแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างเราจะเป็นมงคลหมดค่ะอาจารย์ก็คือ3โซนที่เรามีใช่ค่ะอาจารย์เราเอาใจใส่ในทุกๆเรื่องใช่ค่ะวควาอาจารย์รมงคลใช่ค่ะพวงจุ้ยดูแลการบริการดูแลสิ่งอำนวยความสะดวกดูแลศาสตร์มงคลทั้งหลายเราเอาเข้ามาใช้หมดค่ะอาจารย์เรามีแบบช่องเดียวกับช่องคู่นะคะอาจารย์ช่องเดียวคืออยู่ได้1คนราคาตั้งแต่4 0 0 0 0ถึง70,000่น ถ้าเป็นคู่ก็จะอยู่ได้ไม่เกิน2คนจะอยู่1ห,หรือ2ก็ได้ค่ะอาจารย์อันนี้ก็ราคา7,000 70, 0ถึงแสนสีค่ะราคานี้นะคะคือรวมค่าส่วนกลางแล้วไม่มีจ่ายรายปีค่ะเทียบกับหลายๆที่ถ้าอาจารย์เคยใช้บริการจะรู้เลยว่าหลายๆที่นี้ถ้าไปใช้ค่าสถานที่ แรกเข้าก็ต้องมีก้อนหนึ่งลายปีก็ต้องมีก้อนหนึ่งอะไรเย่างี้ค่ะแต่อันนี้ค่ะสมมติว่าเราเริ่มต้นอยู่แบบเดี่ยว4ี่หมบาทคะ่ะอาจารย์ตลอดไปมไม่พอรักษาความปลอดภัย365วันไม่ต้องกังวลค่ะมาแล้วอ,อ,อัฐิจะหายไปอยะะ่างี้ค่ะเพราะว่าเวลาเปิดเนะะี่ยค่ะเปิดได้แค่ชั้นแรกถ้าอยากจะเปิดชั้น2ต้องแจ,งจ้งเจ้าหน้าที่ฟันพบุรุษของเราก็ได้อยู่ในที่ที่สะอาดสวยงามแบบนี้คะ่ะปลอดภัยแน่นอนอาจารย์ปลูกความมั่งคั่งในปัจจุบันให้ผลแห่งความรุ่งเรืองงอกเงย ปราบชั่วลูกชั่วหลานที่เนวาน่าเมมโมเรียลพาร์ก